เรามา ฟังเรื่องราวสบายๆกันก่อน การปฏิบัติธรรมนะจ๊ะ ธรรมะแม้เป็นของลึกซึ้งแต่เข้าถึงได้ถ้าง่ายๆสบายๆวันนี้ง่ายๆสบายๆนี่โอ้ เล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังบอกโอ้ องค์พระผุดผ่านมาเยอะแยะมีความสุขหน้า เป็นละอ่อนไปเลยแหละ ชีวิต alert ขึ้นมาดูสดชื่นเบิกบาน หน้ายังกระตกกระด้งแป้งกันนะ ผ่องทีเดียวแหละ ผ่องทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลยผ่อง คุณลูกบอกโอ้ หมอก็บอกว่าเนี่ยเป็นโรคนั้นโรคนี้ต้องผ่าตัดงั้นงี้ มานี่เฉาชีวิตมาเลย คุณแม่หมอก็ว่างั้น เฉาชีวิต ครูไม่ใหญ่บอกเออไอ้เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนไอ้ผ่าเลยจะตัดกันเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้น แต่ไอ้ตอนนี้สิเรามา ทำใจให้มันใสๆหยุดกันนิ่งง่ายๆสบายๆกันซะก่อนเถอะ ลืมไปก่อน มันเราไม่ได้เป็นอะไร เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เป็นอะไร ใช่ไหมจ๊ะ เราเป็นผู้มีบุญ คือเรามีทั้งบุญทั้งกรรมแต่บุญเรามากกว่ากรรม มากกว่าวิบากกรรม มันถึงเวลาจะต้องถึงธรรมะแล้วล่ะ ไปทำใจใสๆหยุดกันนิ่งง่ายๆสบายๆเออ วันนี้เธอ โอ้โห สดใสปิ้งเลย คุณแม่เขาลูกยังกับพี่สาวน้องสาว คือคุณแม่หน้าอ่อนลงมาทีเดียว สดใส บอกมีความสุขมากสว่างเหมือนกลางวัน สว่างเหมือนกลางวัน ลูกสาวก็บอกโอ้สว่างมากดวงก็ใสองค์พระก็ใส องค์พระก็ผุดผ่านขยาย บอกลืมไปเลยว่าป่วยแล้วไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วตอนนี้คิดอย่างเดียวจะหยุดจะนิ่งจะดิ่งเข้าไปสู่ภายในให้ละเอียดลึกๆเข้าไป อืมครูไม่ใหญ่ก็เลยพลอยมีความสุขไปกันด้วย ก็เลยเอาบุญมาฝากทุกคน
สาธุ
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ผู้นำบุญภาคนครหลวงแปด เข้าวัดตั้งแต่ปีสองห้าสามเจ็ด โดยมีกัลยาณมิตรชวนลูกให้ไปปฏิบัติธรรมที่สวนบัว ซึ่งขณะนั้นลูกยังไม่รู้จักวัดพระธรรมกาย จึงบ่ายเบี่ยงปฏิเสธตลอดเวลา แต่ในที่สุดลูกตัดสินใจไปด้วยความเกรงใจ ในสองวันแรกของการนั่งสมาธิ รู้สึกปวดเมื่อยมากเพราะไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อน แล้วก็เป็นหวัดมีอาการไอมาก ไอแม้เมื่อยกับไอนี่ ไม่เป็นอุปสรรคเลย แต่ก็ตั้งใจว่าจะไม่รบกวนสมาธิผู้อื่นจึงกลั้นไอ และเวลาเมื่อยมากก็จะค่อยๆขยับ เพื่อไม่ให้เกิดเสียงรบกวนคนข้างเคียง พระอาจารย์ก็ให้นึกถึงดวงแก้วอยู่กลางท้อง ก็รู้สึกว่ากลางท้องนั้นมืดสนิททีเดียว
ครับ
รู้สึกว่าใจฟุ้งมากปวดเมื่อยมากๆเมื่อถึงวันที่สามการนั่งสมาธิใจสงบมากขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกปวดเมื่อยมากๆในขณะนั้นก็สอนตัวเองว่า อดทนหน่อย เพราะว่าใจกำลังเดินหน้าแล้ว ใจจึงไม่สนใจกับการปวดเมื่อยของกาย แล้วก็นั่งไม่ขยับตัว ในขณะนั้นลูกมีความรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังดิ่งลงไปในปล่องลึกๆเห็นคนสัตว์สิ่งของมากมายก็มองไปเรื่อยๆตามที่พระอาจารย์แนะนำ จนกระทั่งมีความรู้สึกเหมือนตัวเอง นั่งอยู่คนเดียวในโลก โปร่งเบาสบาย เห็นไหมจ๊ะว่าที่ส่วนตัวของเรานะอยู่ภายในตัว เป็นส่วนตัวทีเดียวแหละ เมื่อนั่งอยู่กลางจักรวาลเพียงคนเดียวและเหมือนมีสิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่งกำลังซูมเข้ามาใกล้ตัวลูกตลอดเวลา ว่าสิ่งนั้นซูมเข้ามาใกล้ๆมากๆเห็นเป็นพระพุทธรูปสีทอง องค์ขนาดใหญ่มากเหมือนครอบตัวลูก เมื่อเลิกนั่งสมาธิจะรู้สึกว่าองค์พระอยู่ในกายมีขนาดเล็กกว่าตัวลูกเล็กน้อย เมื่อถึงเวลารับประทานอาหาร ลูกทานได้แค่สองสามคำก็ไม่กล้าทานต่อ เออก็แปลกดีนะ
ครับ
เหมือนกันเลย innocent จริง
ครับ
เพราะกลัวอาหารจะไปลดองค์พระ ต่อมาองค์พระมีขนาดเล็กลงและอยู่กลางท้อง ลูกจึงหมั่นมอง ท่านอยู่ตลอดเวลาก็เห็นท่านทุกครั้ง ลูกได้ข้อคิดว่าการไม่รบกวนสมาธิผู้อื่น และหยุดนิ่งเฉยๆทำให้ปฏิบัติธรรมได้ดีค่ะ
ครับ
เออก็แปลกดี บางคนขยับตัวนี่นะ เหมือน เหมือนนักมวยวาดขาวา
จระเข้กว่า
เหมือนเถนกวาดกวาด พอโดนข้างๆเอออมิตภะ
ครับ
ทำไมรุนแรงอะไรขนาดนั้น
ครับ
มันต้องค่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์นี่ดี เมื่อกลับจากสวนบัวลูกก็ได้แนะนำให้คุณแม่นั่งสมาธิเห็นไหมจ๊ะ มาทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้ว
ครับ
โดยบอกให้ท่านนึกถึงดวงแก้วกลมๆและใสเหมือนน้ำแข็ง ให้ใสเหมือนกับน้ำแข็ง แล้วบอกให้ท่านกลืนลงไปในท้องเลยเออ ลัดดี
ครับ
แล้วก็ให้ท่องสัมมาอรหัง เนื่องจากท่านอายุมากแล้วก็เลยต้องบอกทางลัด
ครับ
โดยไม่ได้เล่าประสบการณ์ใดๆให้คุณแม่ทราบเลย บอกแต่เพียงให้ท่านนั่งสมาธิ ทำนิ่งๆเฉยๆและดูไปเรื่อยๆ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ คุณแม่ ท่านก็ขยันนั่งสมาธิทุกวันในตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นตีสองถึงตีห้า
โอ้
ถ้าตื่นเมื่อใดก็นั่งเหมือนนั้น
ครับ
ท่านก็นึกถึงก้อนน้ำแข็งอยู่ในท้อง มันก็ยึกยือยึกยืออยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
คุณแม่บอกว่ามีอะไรเหมือนเคลื่อนเข้ามา
อ๋อ
เหมือนเมฆลอยเข้ามา
ครับ
ท่านเลยตกใจ ลูกก็บอกให้คุณแม่นั่งไปเรื่อยๆ คุณแม่ก็นั่งไปเรื่อยๆ
ครับ
ประมาณแปดเดือน โดยไม่เคยมาวัดพระธรรมกายเลย
ครับ
และท่านก็ไม่ทราบประสบการณ์อะไร ให้นึกแต่น้ำแข็งนั่นแหละ
ครับ
อยู่กลางท้อง วายกลม
ครับ
ดวงกลมๆ ต่อมาคุณแม่บอกว่ามีองค์พระลอยขึ้นมา เห็นไหม
อ่า
ไม่ได้บอกอะไร
ครับ
นอกจากก้อนน้ำแข็งกลมๆอยู่ในกลางท้อง
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เล่าอะไร นอกจากคอยให้กำลังใจ มาแล้วเห็นไหม ลอยขึ้นมาแล้ว แล้วก็อยู่ในท้อง ท่านจึงหมั่นมององค์พระ ปัจจุบันคุณแม่ยังคงนั่งสมาธิทุกวัน คุณแม่บอกว่า มีความรู้สึกว่า องค์พระซ้อนกับร่างกาย
ครับ
ทำให้ลูกประจักษ์ว่า เออ ถ้าคนเราเนี่ยนั่งหลับตาทำสมาธิเหมือนเหมือนกัน ก็ย่อมจะต้องเห็นองค์พระในกายเหมือนกันจริงๆค่ะ
ครับ
นี่ เธอยืนยัน เพราะอย่างคุณแม่เห็นไหมจ๊ะ ท่านทำตามแค่นึกถึงก้อนน้ำแข็ง ไหนใครเคยรับประทานก้อนน้ำแข็งมั่ง ใครเคยเคี้ยวมั่ง ใครเคยเห็นก้อนใหญ่ๆ ใครเคยเห็นก้อนเล็กๆ ล้วนแต่เคยเห็นทั้งนั้น ก็แปลว่าหลับตาก็ต้องนึกออก
ครับ
นึกได้ก็ต้องเห็นได้แหละ ในปีสองห้าสามแปด ลูกมีประสบการณ์ที่ประทับใจมาก คือ คราวหนึ่งลูกอยู่ที่ทำงานขึ้นลิฟต์คนเดียว
ครับ
พอลิฟต์ปิดประตู ไฟในลิฟต์ในลิฟต์ก็ดับมืดสนิท และลิฟต์ก็หยุดอยู่กับที่ เหมือนให้โอกาสลูกนึกถึง สิ่งสิ่งหนึ่ง ใจขณะนั้นต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
เพราะลูกไม่คุ้นแล้วก็ไม่ค่อยชอบให้ลิฟต์อยู่อยู่กับที่
ครับ
สิ่งแรกที่นึกถึงคือพระในตัว
ครับ
พอนึกเท่านั้นละองค์พระก็ปุ๊บสว่างขึ้นมาเลย
โอ้
แล้วไม่เคยสว่างเช่นนี้มาก่อน ที่จริงท่านสว่างมาก
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้อารมณ์อย่างนี้ ต้องให้ลิฟต์เป็นครูสอน
ครับ
ต้องมีประสบการณ์ลิฟต์หยุด กับที่อย่างนั้นนะรู้สึก alert ขึ้นมา ก็แปลว่าถ้าคนเราถ้านึกถึงความตายเมื่อไหร่ ต้องเห็นพระทุกคน ไม่ว่าจะเป็นน้องเตย เก้ ทอมดี้ อะไรก็แล้วแต่ทุกคนในโลกยกเว้นคนบ้า ถ้ายังดีๆอยู่แล้วก็ ถ้านึกถึงความตาย และปล่อยวางทุกสิ่งเลย แล้วลึกนึกถึงที่พึ่งภายในเดี๋ยวจะเห็นพระในตัวเห็นไหมจ๊ะ ไม่เคยสว่างเช่นนี้มาก่อน องค์พระ ในตัวเป็นที่พึ่งใกล้ตัวเรามากที่สุด และสามารถช่วยเราได้ทันทีเลยค่ะ เวลาลูกนั่งสมาธิจะรู้สึกมีความสุขมากๆอย่างบอกไม่ถูกหมายแล้ว แปลว่าความสุขอย่างบอกไม่ถูกได้เพียงประการเดียวคือการทำสมาธิเท่านั้น
สมา ธิ
อยากให้คนอื่นมีความสุขเช่นนี้ด้วย บางทีเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะมาซ้อนในตัวลูก ลูกจึงค่อยๆขยับหลังให้ตัวตรง ทันใดนั้นก็รู้สึกว่าสิ่งที่มาซ้อนก็คือองค์พระนั่นเอง รู้สึกว่าหน้าตักขององค์พระและหน้าตักของลูกซ้อนเท่ากันพอดี ส่วนหลังลูกก็ตั้งตรงซ้อนกับองค์พระพอดีใจรู้สึกสงบนิ่งอยู่กับที่เช่นนั้นเป็นเวลานาน จึงได้ประสบการณ์ว่าการนั่งสมาธิควรจะนั่งตัวตรงและไม่พิง ปีสี่หก ครั้งแรกที่ดูลูกได้เห็นองค์พระท็อปวิวลูกรู้สึกว่าเป็นภาพที่ถูกใจลูกมากๆเจ้าค่ะ ลูกได้ยกมือพนมแล้วก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อในทันทีที่เห็นภาพนี้ โอ้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นละลูกเอ๋ยมองดูต่อไปเถิด เพราะเป็นเหมือนภาพกุญแจสำคัญสำคัญที่เฉลยสิ่งที่ลูกอยากเห็นและอยากทราบ เมื่อลูกนึกถึงภาพนี้ไว้ที่ศูนย์กลางกายเวลานั่งสมาธิ ลูกจะรู้สึกว่ามีความสุขมากโปร่งเบาสบายเหมือนนั่งอยู่ในที่โล่งคนเดียวจะรู้สึกว่าองค์พระลอยขึ้นมา บางครั้งรู้สึกว่า องค์พระมาซ้อนกับกายของลูกทำให้ใจสงบนิ่งและนั่งได้นาน เวลาที่ลูกนั่งในห้องทำงานและมองภาพองค์พระท็อปวิวที่ติดไว้ที่ผนังห้องทำงาน จะรู้สึกเป็นเหมือนภาพสามมิติ เช่นรูปองค์พระลอยเด่นขึ้นมา และวงกลมรอบองค์พระเป็นเหมือนปล่องที่มองลงไปแล้วรู้สึกว่าลึกมากๆและในปล่องที่ลึกๆนั้นมีความสว่างมาก ลูกจะนำรูปองค์พระท็อปวิวไปให้คุณแม่เอาไว้ดู เวลาท่านนั่งสมาธิซึ่งท่านชอบภาพนี้มาก แล้วก็เห็นเป็นภาพสามมิติเช่นเดียวกับลูกเห็น ทำให้นึกถึงฝ่ายพุทธศิลป์ที่วาดภาพนี้ ว่าได้งามและยอดเยี่ยมมากเพราะสามารถมองเป็นภาพสามมิติและนั่งสมาธิได้ง่ายขึ้นเจ้าค่ะ ประโยชน์ที่ลูกได้รับจากการนั่งสมาธิและไปวัดฟังธรรมเป็นประจำ ทำให้ทุกคนในครอบครัวตั้งใจรักษาศีลห้าเพราะกลัวบาป ครอบครัวมีความสุข และไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขใดๆเลย ลูกและสามีได้พาลูกชายเข้าวัดตั้งแต่ปีสองห้าสามเจ็ดซึ่งขณะนั้นลูกชายอายุได้สิบปี ลูกชายจึงคุ้นเคยกับการทำบุญเป็นเด็กดีและก็ตั้งใจเรียน ปัจจุบันกำลังเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี และก็ได้ร่วมทำงานกับชมรมพุทธด้วยค่ะ ตั้งแต่ลูกได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วใจเย็นมากขึ้น การงานที่ทำอยู่ราบรื่นดี อุปสรรคมีน้อยมาก เวลางานมีปัญหาลูกจะนึกขอให้ปัญหาดังกล่าวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี และทุกเรื่องก็ผ่านไปด้วยดีเจ้าค่ะ เมื่อนึกอยากได้สิ่งใดในทางที่ดีมักจะได้สมปรารถนาทุกอย่างเลยค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตครอบครัวและการทำงานของลูกมีความสุขมากเจ้าค่ะ เพราะได้ปฏิบัติธรรมตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนคือ การทำทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนามีความปิติใจทุกวัน ลูกและสามีจะทำบุญตักบาตรตอนเช้าทุกวัน เมื่ออยู่ที่ทำงานจะหาเวลาว่างเพื่อนั่งสมาธิเสมอ ส่วนตอนเย็นได้ฟังรายการฝันในฝันทุกวันเจ้าค่ะลูกปิติใจมาก ที่ครอบครัวของลูกได้มีโอกาสมาเดินบนเส้นทางสายนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะนำความสุขและความสำเร็จมาให้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าลูกและครอบครัวภูมิใจมากที่ได้มาเป็นลูกพระราช ขอให้ลูกและครอบครัวได้ติดตามตามติดหลวงปู่หลวงพ่อและคุณยายสร้างบารมีไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมด้วยเถิดเจ้าค่ะ
สาธ
อือุหือ กัลยาณมิตรนวลทิพย์สันติสกุลธรรมลูกพระราชพันแท้ ผู้มีบุญเก่าและมีบุญใหม่ได้เข้าถึงพระธรรมกายดูครอบครัวธรรมกาย นี่เลยจ้าครอบครัวธรรมกาย ดูแลน่าปลื้มปิติยินดีทีเดียวขออนุโมทนาสาธุการจ้า
สาธุ